เช้าวันต่อมาเมื่อออกพระโรง พระพี่ทศกัณฐ์จึงปรึกษาข้า พิเภกผู้เป็นอนุชาและเป็นโหราธิบดี ฝันของพระพี่เป็นลางบอกเหตุภายหน้า อสูรหมู่ยักษ์จะเสียเลือดเนื้อ เดือดร้อนร่ำไห้ทั้งลงกา
พิเภกบอกมาสิ ว่าจะสะเดาะเคราะห์อย่างไร จึงจะผ่อนปรนเหตุร้ายได้
โดยความลุ่มหลงยินดีในสิ่งทั้งหลาย ย่อมนำไปสู่ความทุกข์ที่เจ็บปวด พระพี่ จงหักซึ่งความเสน่หา ส่งนางสีดาคืนให้สามีของนางเถิด อย่าอาวรณ์ในหญิงที่ผัวมีเลย มิฉะนั้น ยักษ์อสูรทั้งหลาย ต้องมอดม้วยด้วยทัพพระรามเป็นแน่
ไอ้พิเภกมึงยามกูนัก ใช้ส่งสีดาคืนพระรามมึงพูดเยี่ยงกูไม่มีศักดา กูนี่ พญาอสูรเป็นใหญ่ทั่วทุกเขตแดน วันนี้มึงยกยอมนุษย์แล้วว่ากูชั่วช้าไม่ดี มึงอย่าอยู่ในเมืองกูเลย
พระพี่อย่า พระพี่อย่า พระพี่
ไอ้เสนาจงริบสมบัติเครื่องยศแล้วไล่มันออกจากเมืองส่วนลูกเมียมันให้ไปเป็นบ่าวรับใช้สีดาให้สมน้ำหน้าไอ้กาลี